เคสนี้ลูกค้ามีปัญหามองใกล้ไม่ชัด มองไกลชัดเจนปกติดี ทางร้านซักถามประวัติ ตรวจค่าสายตา กล้ามเนื้อตา และเช็ค VA มองไกล ทางร้านมีการตรวจสอบค่าสายตาด้วยระบบโฟร์ดอปเตอร์ที่ทันสมัยและแม่นยำที่สุด ลูกค้าทุกคนที่เข้ามาที่ร้านเรา รับรองได้เลยค่ะ คุณจะได้ค่าสายตาที่ดีที่สุด และได้แว่นที่ใช้งานได้จริง สามารถมองไกล มองกลาง และอ่านหนังสือได้ เรามีพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่า 15 ปี คอยดูแลในเรื่องสินค้า ในเรื่องการวัดสายตา และการวัดจุดประกอบที่แม่นยำ สำหรับเคสนี้ลูกค้าเลือกเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟที่สามารถมองไกล มองกลาง และอ่านหนังสือในอันเดียวกัน ถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องสายตา ไว้ใจแว่นอินเตอร์ สาขาข้างตลาดพันล้าน ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 2 ทุ่ม แล้วพบกันค่ะ